สวัสดีค่ะ วันนี้แม่จันก็จะมาพับนะกลีบบัวสายสอดไส้เนาะ ดอกพุดเนาะ เราก็พับเนาะกันเลยเนาะเราก็พับครึ่งเนาะมาร์กกลางไว้เนาะกึ่งกลางเนาะ เราก็จับออกมาเนาะ เราพับ ฝั่งนี้สองทบเนาะ พับฝั่งนี้สองทบเนาะเราก็จับแบบให้เขาไป เนาะให้เขาไปแหลมๆเลยเนาะ เนี่ยพอเรา พับปลายแหลมปุ๊บเราก็ตลบมาฝั่งนี้เนาะ เราก็แซมด้วยเนาะดอกพุด เราก็เอาดอกพุดวางเนาะตรงกลางเนาะมาร์กไว้ให้ตรงๆเลยเนาะ เราก็พับซ้ายเนาะ ดอกพุดก็ลื่น แล้วก็เนาะ พับขวาเข้ามาเนาะ เราก็ขยับเนาะดอกพุดให้แบบเขาตรงก่อนเนาะ แล้วเราก็เปิดด้านหลังออกมาเนาะ เปิดด้านนี้ออกมาเนาะ แล้วเราก็แม็กเนาะ แม็กให้โดนดอกพุดเขาเนาะไม่ให้เขาเคลื่อนนี้ค่ะเนาะเขาเรียกกลีบบัวสายสอดไส้ดอกพุดเนาะ สวยงามมาก เราก็เอาใบตองอ่อนเนาะแม่จันก็ชอบสีใบตองอ่อนเนาะว่าสวยดีเนาะ เราก็พับกึ่งกลางปุ๊บมาร์กกึ่งกลางเลยเนาะ แล้วเราก็พับเนาะ ข้างนี้เข้ามาหนึ่งทบเนาะข้างนี้สองทบเนาะ ข้างนี้หนึ่งทบสองทบเนาะให้ปลายเขาแหลมแบบนี้แล้วเราก็จับ แบบ บีบี้ให้เขาอยู่ก่อนเนาะ แล้วก็หันมาข้างนี้เลยเนาะ เราก็เอาดอกพุดเนาะวาง เนาะมาร์กกลางเนาะให้แบบกึ่งกลางเนาะ เราก็พับซ้าย เนาะพับขวาเข้ามา เนาะพอพับเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยเนาะ ปล่อยด้าน หลังออกมาเนาะขยับให้พุดเข้าที่เนาะ แล้วเราก็แม็กเลยเนาะ นี่ค่ะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะเขาเรียกว่ากลีบบัวสายสอดไส้พุดเนาะ หวานมาก นะหวานอ่อนช้อยเลยนะอีกกลีบนึงเนาะ แล้วก็มาร์กนะ กลางนะพับหากึ่งกลางจุดศูนย์กลางแล้วก็พับนะ ฝั่งนี้ทบฝั่งนี้สองทบ ฝั่งนี้หนึ่งทบสองทบ ให้เท่ากันเลยเนาะนี่ เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็หัน กลับมาฝั่งนี้นะ แล้วก็เอาดอกพุดประดับเนาะฝั่งนี้เลยเนาะ จับให้กึ่งกลางเนาะ แล้วก็พับซ้ายเข้ามา เนาะพับข้างขวาเข้ามา เนาะพับแล้วเราก็ปล่อย นี่เนาะอ่อนช้อยมากเลยเนาะกลีบบัวสายเนาะ สอดไส้ หวานอ่อนช้อยมาก